หัวใจบ่แม่นเครื่องจักรที่จะปั๊มหักให้ใครไปลอง หัวใจล่ามีสี่ห้องฮักจริงเชิญจอง ที่แฟกทอรี่ที่ฮัก
ฮวกโกหกพ่อว่าตัวเองทำงานเป็นเลขาของฐานะเพื่อให้พ่อสบายใจ แต่แทนที่พ่อจะกลับบ้านไปคนเดียว พ่อกลับมาบอกฮวกว่าจะพาฮวกกลับไปแต่งงานกับคนที่พ่อเลือกไว้ให้ แล้วทีนี้ฮวกจะทำยังไงต่อไป ไปเบิ่งกันเด้อ
มันจากโมงจากง่ามนะสูอ้าวตอกปองตอกพักกันแล้วบ่ ป่ะ ขี้ข้านเนาะบุหูวันนั้นเวลาน่ะ ย่ามไหนสิได้เข้าตลาดหลักทรัพย์เขายกเทือนี่ เออเบิ่งตัวอย่างเวิร์กพอยต์เขาเนี่ยเห็นว่าเขาเข้าตลาดหลักทรัพย์หมดแล้ว พนักงานลืมตาอ้าปากกันเป็นแถว โอ
ท่านบริษัทเฮ้าเขาตลาดหลักทรัพย์อีหลีนะเฮียนสิซื้อจักยี่สิบหุ้น
้
โอ้โห นี่มันหุ้นนะจ๊ะ ไม่ใช่ปลาร้าจะได้ซื้อยี่สิบสามสิบหุ้นเขาเล่นกันเป็นพันเป็นหมื่นหุ้นจ้ะ
ทำไมอะคะ ก็เฮียนเนี่ยมักน้อย มีเงินเท่านี้ก็ซื้อเท่านี้ มันผิดตรงไหนคะ
โอ้ยฉันลืมไปว่าพูดกับคนจนอยู่
จ้าไม่คนรวย รวยเงินอดีตผัวเก่าที่ไปปอกหลอกเข้ามาแล้วสิ
โอ้ย ฉันหลอกผู้ชายมายี่สิบสามสิบคนแล้วล่ะ นี่จะบ้าเหรอ พูดให้ดีๆนะ เดี๋ยวมีตรบ
เอาละเอาละเอาละ
มาเลยมาเลย
พอแล้ว ป่ะบรรยากาศเช้าๆเนี่ยเอาเลยกัดกันอีกแล้ว ผมว่าตบจูบทั้งคู่เลยนี่
แม่นค่ะ เศร้ามากกะตีกันกระดากันงุดงิด
เออ
จะงุดงิดอีหยัง เอ๊ะปะปุ่นหรือว่าเป็นอาการของผู้หญิงกำลังจะขึ้นคาน
ขึ้นคานแล้วหงุดหงิดยังไงจ๊ะ
ก็หงุดหงิดไงคะเพราะว่าเออไม่มีใครเอาไปทำเมีย ไม่เหมือนฮวกเพราะฮวกอ่ะ กำลังจะมีผัวเป็นตัวเป็นตน ผู้ชายที่จะเป็นว่าที่เจ้าบ่าวของฮวกน่ะ หล่อมาก เพราะว่าพี่เทพบุตรแต่น้อยๆน่ะเขารอแห้งพี่ก็โทรหาคุณพ่อแล้วคุณพ่อบอกว่าตอนเนี้ยพี่เทพบุตรไปเกาหลี
ไปเกาหลี ไปทำไมอ่ะจ๊ะ
ไปทำศัลยกรรมสิคะคุณเคลมคุณเคลมคิดดูนะคะ ว่าคนที่หล่ออยู่แล้วอ่ะจะหล่อขนาดไหน
ขนาดนี้แหละจ้า
ใสใส
เอ่อสวัสดีครับทุกๆท่านนะฮะอ่าโดยเฉพาะน้องแอปเปิลสวัสดีจ้ะ
เออ
ว่าที่ภรรยาพี่ในอนาคต
นี่อย่าบอกนะคะว่า
คุณเทพบุตร
ใช่ลูก นี่แหละเทพบุตรสุดหล่อของลูกแอปเปิ้ล
โอ้โห หล่อจริงๆด้วยอ่ะหล่อแต่ยังไม่ได้ตะไบ
แหมคุณชื่ออะไรนะฮะ
เทพบุตร
เทพบุตรครับ
ชื่อเทพบุตรเหรอครับ
ครับผม
ผมพูดอันหนึ่งแล้วคุณอย่าโกรธผมนะครับ
ผมไม่เคยโกรธคุณหรอกครับ
ครับผมลองหลับตาสิครับ
หลับครับ
อืมเหมือนเจ้าอาวาสละสังขารนะครับ
ขอบคุณครับที่ชมผมนะฮะ
ครับผม
นี่คุณอิทธิพล
อ้าวคุณเคมครับ
ฝากลงโปรแกรมฆ่าไวรัสให้ด้วยนะจ๊ะอ๋อแต่ระวังหน่อยล่ะเพราะว่าคอมตัวนี้นะเสียรักมากระวังระวังหน่อยล่ะ
ครับครับเดี๋ยวผมดูแลให้ครับ รอจับมานานแล้วเครื่องเร็วๆแรงๆอย่างเงี้ย นี่ดูซิว่า ถ้าเป็นแผ่นหนังประเภทอย่างนี้มันจะสะดุดไหม อึ๊บ โอ้ย คนอะไรมี โอ้ย
คอมใหม่เหรอ
ผมเสียเขา
ดูหนังโป๊เหรอ
อืม อันเซนเซอร์ด้วยไม่มีการปิด
ขอดูด้วยคนนะ
เฮ้ย เฮ้ยเอ้ยโอ้โห ตายแล้วไอ้ผลไอ้ผลไอ้ผลโอ้โห รถรถกระเด็น อะไรของเธอในพวก
พวกจะไปรู้เหรอมันจะพังอ่ะ ก็ เห็นนั่งดูเงียบๆก็อยากดูด้วยอ่ะ
เอาดับเลย
ช่วยพวกสักเรื่องได้ไหมคะ
เรื่องอะไรล่ะ
คือฮวก เออฮวกไม่อยากแต่งงานกับกับคุณเทพบุตรนะคะ อยากจะขอร้องคุณอิทธิพลนะคะ
จะขอร้องอะไรก็ว่ามา
ขอร้องให้คุณอิทธิพลเป็นแฟนฮวกสักสองสามวัน ก่อนที่คุณเทพบุตรจะจะจะกลับอะค่ะ
นี่นี่เธอไม่ได้ล้อฉันเล่นนะ
เออไม่ไม่ค่ะ
ให้ฉันเป็นแฟนเธอเนี่ยนะ
ค่ะ
เธอจะบ้าป่ะฮะ นี่รู้ถึงไหนไอ้ถึงนั่นเลยนะฮะ
เออแต่ว่า เรื่องโน้ตบุ๊กพังถ้ารู้ถึงไหนก็อายถึงนั่นโดยเฉพาะถ้ารู้ถึงหูเสียนะคะไม่ได้อายอย่างเดียวอาจจะโดนไล่ออกด้วยก็ได้นะคะ
นี่นี่ นี่หมายความว่าเธอกำลังจะแบล็กเมย์ฉันว่าอย่างนั้น
อู้อย่าใช้คำนั้นเลยค่ะใช้คำว่าช่วยเหลือจุนเจือกันดีกว่าค่ะถ้าคุณอิทธิพลแกล้งเป็นแฟนฮวกฮวกก็จะแกล้งไม่บอกเรื่องโน้ตบุ๊กก็ได้นะคะ เสียก็ไม่รู้ด้วยถ้าไม่พูดเสียก็ไม่รู้
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ จะทำไงได้อะ ก็ต้องยอมใช่ไหม
แต่ก่อนนี่ พี่เทพบุตรหล่อจริงๆเหรอคะ
หรือว่าแต่เมื่อก่อนเลย เดี๋ยวนี้พี่ก็ยังรออยู่ โอ้โห พี่จะเดินไปไหนไง บรรดาแม่ๆจะต้องสะกิดลูกสาวเลย
สะกิด
สะกิดสะกิดให้ระวังพี่ใช่ไหมคะกลัวพี่ไปข่มขืนใช่ไหมคะ
ใช่ผมเป็นคนบ้ากาม บ้าเหรอ สะกิดให้ดูว่าโอ้โหพี่เทพบุตรทำไมหน้าตาหล่อจัง
คนหล่อๆอย่างเงี้ยมันเหมาะสมกับลูกสาวของผม
แอมกระแอ
มีคนมามีคนมา
อ้าว นี่ ลูกกำลังจะแต่งงานแล้วไปควงใครมาทำอย่างนี้มันน่าเกลียดนะ
คุณพ่อคะ เอ่อพี่เทพบุตรขาและทุกๆคนพวกมีเรื่องจะมาประกาศค่ะ คนที่ยืนอยู่ตรงนี้ ก็คือแฟนฮวกค่ะ
ฮะ
คุณอิทธิพลแหละคือผู้ชายในดวงใจพี่ฮวก
เฮ้ยคุณอิทธิพล นอกจากคุณนี่จะเป็นคนที่ชอบหนังสือแปลกแล้ว คุณยังชอบของแปลกอีกเหรอครับเมาค้างไหมเนี่ย
ไม่เชื่อตัวเองอยู่เลยเนี่ย
นี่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  เจ้าบอกจังไหนว่าเจ้าบอกมีแฟนเนี่ยฮะ ตัวพอป่ะเนี่ยฮะ
เออคุณพ่อคะคือที่แอปเปิลประกาศบอกคุณพ่อเพราะว่าแอปเปิลยานคุณพ่อรับแฟนแอปเปิลบ่ได้แต่ตอนนี้เพราะความรักมันสุกง่อมเต็มที่ที่เปิดเผยแล้วคุณพ่อเพราะว่าเราสองคนน่ะหักกันหลายอีหลีค่ะ
อ้าว
ไม่จริงอะพี่ไม่เชื่อ ยังไงพี่ก็ไม่เชื่อ พี่นี่แหละจะพิสูจน์ความรักให้ ไอ้หัวแห้วเนี่ยมันรู้ไปเลยว่ามันกับพี่เนี่ยใครรักเธอมากกว่ากัน
อ๋อ
ผมชื่ออิทธิพล ไอ้หัวมะม่วง
ใครไปเล่า
และผมขอบอกคุณเลยนะว่าผมไม่อยากแย่ง จากคุณหรอกไอ้น้องแอปเปิ้ลอะไรเนี่ย
เอ้า ในเมื่อคุณไม่อยากได้คุณก็แยกทางกันไปดิ
หยุดค่ะ พี่เทพบุตรคะ หุบปากค่ะ แล้วก็ไม่ต้องขัดขวางความรักของเราทั้งสองคนเลย จำไม่ได้เหรอคะว่าเรารักกันแค่ไหนคุณอิทธิพล
เรามาแข่งขันกัน ว่าใครจะรู้ใจน้องแอปเปิลมากกว่ากันอ่า ถ้าใครชนะนะ เอาแอปเปิลไปเลย
ได้
เออเข้าตำราจริงๆเว้ยเขามีแต่เสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้นี่หมาสองตัวแย่งกันกิน เออเข้าตำราจริงๆเว้ย
ไม่อย่าง
พี่หวก พี่หวกสิบตัวพอสองเมืองอีหลีบอก
พี่หวกก็ไม่ได้อยากตัวดอกขอบปุ่นแต่พี่หวกน่ะ ย่านคุณพ่อน่ะรู้ว่าพี่หวกเป็นแค่สาวโรงงานกิกกอกและที่สำคัญน่ะพี่หวกอ่ะไม่อยากแต่งงานกับคุณเทพบุตรอีหยังน่ะก็เลยต้องตัว
แล้วถ้าเกิดคุณอิทธิพล เขาเอาคอมไปซ่อม เขาบ่ซอยตัวจะเฮ็ดจังใด
คอมมันผสมง่ายขนาดนั้นหรอกครับปุ้น และที่สำคัญน่ะ ถ้ามืออื่นน่ะคุณอิทธิพลชนะในการแข่งขัน ชนะพ่อชนะคุณเทพบุตร ทุกอย่างก็จบ แต่ขึ้นอยู่กับขปุ้นน่ะ ต้องขีดตัวซอยพี่หวกขีดตัวทุกๆคน
เขาปุ่นไม่อยากเฮ็ดบาปเลยพี่หวกเขาปุ่นย่านตกนรกอะ
โอ้ย นรกคนหลายแห้ง หลายอีหลีแตกตุ้มตุ้มเจ้าไผเป็นไผสวรรค์น่ะคนหน่อยเงียบเหงาวังเวงตกนรกก็ดีถ้าพี่หวกเลือกได้พี่หวกก็สิตกนรก
อ่ะ ทุกคนพร้อมแล้วนะ
พร้อมครับ
ผมขอแพ้ได้ไหมครับ
เฮ้ย คุณอิทธิพลจะบ้าหรือเปล่าเนี่ยยังไม่แข่งยอมแพ้ได้ไง
เออ
อ่ะฟัง
น้องแอปเปิล ในเมื่อเขาไม่เต็มใจเนี่ยที่จะมาแข่งก็ให้เขาแพ้ไปเลย จะได้ไม่ต้องมาแข่งให้เสียเวลา
ไม่ได้ค่ะคนหน้าตาดีอย่างแอปเปิลเนี่ยต้องมีการแข่งขัน
อืมทีหลังถ้าจะยื่นหน้ามาบอกผมด้วยนะ
<laughs> ทำไมฮะคุณถิน
อ่า เออเชื่อผมสิ เมื่อกี้ผมนึกว่าคอผมหายไปแล้วนะ เอางี้ ใครรู้ใจมากกว่ากันอย่างที่คุณเทพบุตรบอกใช่ไหม อ่ะใครเป็นฝ่ายชนะฮวกเอาแอปเปิลเนี่ยเอาไปเลยใช่ไหม
ต้องครับ
อ่ะข้อแรกเลยวันนี้ถามแล้วนะ
ครับ
สองข้อ กอไก่ฮวกเนี่ยชอบกินไก่ดิบ ขอไข่ ชอบกินอ่อมแย้ อะไร
ผมขอตอบครับ
ตอบเลย
ออมแย้ครับ
คุณอิทธิพล
ไม่รู้ไก่ดิบมั้งครับ และที่สำคัญคงจะต้องลากไปกินในน้ำนี่แหละอย่างเงี้ย
คุณอิทธิพลบ้าเลยปะเนี่ย คนบ้าจะกินไก่ดิบ
อ่าเถียงกัน เหลยเหลยเหลย
คำตอบที่ถูกต้องก็คือ
เฉลย
ชอบกินไก่ดิบค่ะ
อ่าถูกเลย ถูกเลย โอ้ นี่นั่งก่อนนั่งก่อน
โมโหไงโมโหไง
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ขึ้นผมขึ้นไง
เอ้ยเนี่ยเนี่ยเทพบุตรใจเย็นก่อนเพิ่งข้อเดียวเองเพิ่งข้อเดียวกินน้ำก่อนกินน้ำก่อนเอาละ เก้าสิบเก้าข้อคุณอิทธิพลตอบถูกหมดแล้วต่อไป เป็นข้อที่ร้อย
จะถามทำไมตั้งเก้าสิบเก้าแล้วผมจะไปชนะตรงไหนเนี่ย
ที่จริงเหลืออยู่ข้อเดียวก็ไม่ต้องถามใช่ไหม
ผมว่าไม่ต้องถามดีกว่า
ไม่ได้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 ต้องให้มันจบไปเลย
ก็ได้จะถามก็ถาม
อ่ะ ง่ายง่ายแล้วตอนนี้นะข้อที่ร้อย น้องฮวกหรือน้องแอปเปิลเนี่ยชอบดาราคนไหน สองคนนะ
สองคนนะ
อืม กอไก่
อืม
ทักษิณแจ่มผล
ลุงบุญทิ้งค่ะ
หืม
หนูก็บ่หูจักเขาได้เลยค่ะ
รุ่นข่อยรุ่นข่อยดิ
ทักษิณแจ่มผล
แมนแมนพระเอกพระเอก
อ้าว พระเอก
พระเอกดาวไล่มีหนวดขึ้นไปเนี่ย
ขอขอดาราอีกท่านหนึ่งเป็นดาราตลกมาก
โอ้โห
เป็นบรมบรมครู
ผมรู้เลยผมรู้เลยไม่ต้องไม่ต้องบอกว่าผมรู้
ใคร
คนเดียว
สุคนคิ้วเหลี่ยม สองคน
แล้วมันสิหูจักบอสเด็กข่อยว่า
เออเอาตอบ
อ่ะ
ผมเอาแจ่มผลทักษิณ
ทักษิณแจ่มผล
ทักษิณแจ่มผล
ข้อกอครับอ้าวคุณอิทธิพล
ก็เหลือคนเดียวแล้วครับ สุคนคิ้วเหลี่ยมใครผมคิ้วขมวดอยู่เนี่ย
เฉลย
ข้อที่หนึ่งร้อยนี่ตัดสินแล้วนะ ก็คือ สุคนคิ้วเหลี่ยมค่ะ
ร้อยข้อ ถูกหมดเลย
ถูกหมดเลย
นี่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 ฮวกแอปเปิ้ล มึงเข่าคางมันบอเนี่ยเหรอ
คุณพ่อคะ ในเมื่อคุณอิทธิพลตอบถูก เขาก็ตอบถูกว่าเขาหักกันเขารู้เรื่องของกันและกัน มันผิดตรงไหนค่ะพวกไม่ได้ของขางผู้ไหนและที่สำคัญคุณอิทธิพลก็ตอบถูกกฎคือกฎกติกาคือกติกา
กติกา
กติกา
เอา ยังสั้น
เอาจังเง่าก็ได้
เออเง่าก็ได้ อ่ะเทพบุตร
ครับ
เราสองคน เมียบ้าน
แม่ถ้ามีเชือกนะสนสภาได้เลย
ใช่แล้วนะ
ลุงครับ
ฮะ
นั่งอยู่แถวนี้มีใครมาถามหาอิทธิพลบ้างยังครับ
ถามหาหวกละมั้ง ต้องใช้หวกมาถามหาละมั้งเนี่ยคิดถึงกันนะคิดฮอดกันละมั้ง
ลุงก็พูดไปเรื่อยจะบ้าป่ะลุง มันไม่ใช่อย่างที่ลุงคิดหรอกนะ
อย่าอย่าอย่า
มาติดต่อคุณอิทธิพลนะครับ
<coughs> ผมเองครับผมอิทธิพลครับ
ครับ
อ๋อนี่คือเอาคอมที่ผมให้ไปซ่อมมาส่งใช่ไหมครับ
ครับผมใช้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวรบกวนช่วยเซ็นชื่อรับของด้วยครับ
ได้เลยครับได้เลยครับ
ปากกาครับ เซ็นช่องนี้นะครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับเดี๋ยวผมวางไว้บนโต๊ะนะครับ
ครับครับวางไว้เลยครับ <laughs> นางพวก ทีนี้แหละจะได้ไม่มีเรื่องมาแบล็กเมย์ฉัน
แบล็กเมย์ แบล็กเมย์อะไรฮะคุณอิทธิพล
ฮัลโหล
นี่ไงมาพอดี
คิดถึงอิทธิพล
ใช่แล้วใช่แล้ว
ไม่ต้องมาเกาะเลยปิงทะเล
อ้าวทำไมพูดอย่างนี้อ่ะ
แหกตาดูข้างหลังอะไรอะไรเห็นหรือยัง โน้ตบุ๊กผมซ่อมเสร็จแล้วครับ
นี่ก็แสดงว่า คุณอิทธิพลก็ โกหกต่อไม่ได้แล้วสิว่าเราเป็นแฟนกัน
ถูก
ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าท่านคุณพ่อกับคุณเทพบุตรกลับบ้านไปแล้วค่ะ
ก็ดี
โล่งโล่งโล่งอกแล้วค่ะ
อ้าว ขอบคุณวานะ ถ้าพี่หวกอ่ะบ่ได้แต่งงานกับรองเท้าแตะ ป้าพี่หวก พี่หวกว่าเสียดายจีเดี๋ยวพี่หวกสิขึ้นขั้นในพี่หวก
ถ้าเกิดมาอะไรแต่งหน้ากับผู้ชายแบบเทพบุตรนะ พี่หกสิบปีนขึ้นสูงๆไปยอดตาลแล้วก็ตูดลงมาแห้งๆให้อกแล้วอีหยังหล่นไปเลย
เอิกเลินเพราะทนเด้อถ้ามีตะปูอยู่อันนึงเนี่ยโอ้หนักเด้อ
กายมันหูไปเลยค่ะว่าสิเสริมอีกหูหนึ่ง
เฮ้ยเสียงยังวะ เฮ้ย
ยังเลยดิ
กูได้เห็นบุญยังวะ
บวชพ่องานบวช
เดี๋ยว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 จุกก่อนจุกก่อนเออไม่ทราบว่า ขันหมากใครจะแต่งงานนะคุณฐานะครับ
นี่อย่าบอกนะคะว่าคุณฐานะน่ะมาขอเขาปุ้นน่ะ
เออ
สิบ้าแต่พี่หวก ยังบอกเคยบอกฮักกันเลยแม้แต่เธอเดียวโอ๊ย
ไม่ต้องบอกฮักกันหรอกใช่ไหมนี่อยู่น้ำกันไปด้วยกันมากกันเอง
บ้าเหรอลุงมุนทิน
แต่งๆไปเถอะของมันมันทั้งนั้น
นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงมุนทิน คุณพ่อ
เนี่ย
พี่เทพบุตร ไหนบอกว่ากลับไปแล้วอ่ะทำไมยังยืนอยู่ตรงนี้อ่ะ เราหวกบอกแล้วไงว่าหวกหวกมีคนที่หวกรักแล้วอ่ะคุณอิทธิพลนี่ไง อีกนิดนึงโกหกอีกนิดเดียว
เอ่อคือคุณลุงบุญนำแล้วก็คุณเทพบุตรเนี่ยเขายกขันหมากมาขอร้องให้คุณอิทธิพลเนี่ยไปขอฮวกครับ
ใช่แล้วครับใช่แล้วครับ ผมอยากจะให้ลูกสาวผมได้แต่งงานให้เป็นฝั่งเป็นฝาสักทีผมเองจะได้นอนตาหลับ
นี่เล่นกันอย่างนี้เลยเหรอครับนี่พ่อตานี่เอาขันหมากมาให้ขอลูกสาวตัวเองอย่างนี้เลยเหรอครับ
ก็ใช่สิไอ้ลูกเขย
โอ้ยลูกเขยด้วย
จะเอายังไงอ่ะ
ไหนก็ยกมาแล้ว เจ้าบ่าว หอมแก้วเจ้าสาวให้ดูหน่อย
อ่า
เดี๋ยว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 หอมมันไม่พอหรอกต้องจูบปาก
เดี๋ยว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 ถ้าทุกคนต้องการ พวกคงปฏิเสธเลยไม่ได้
เอานี่
บ้าแล้วนิดเดียวอีกนิดเดียวก็อีกนิดเดียวก็จบแล้ว อ่ะจบแล้วนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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  เอางี้ทุกคนฟังผมครับ เรื่องจริงเป็นอย่างนี้ครับคือผมกับฮวกเนี่ยไม่ได้เป็นแฟนกันหรอกครับ
ไม่ไม่ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะคุณอิทธิพลโกหกค่ะเขาตั๋วค่ะ
พอเถอะฮวก เลิกโกหกพ่อตัวเองเถอะ
ใช่
ผมว่าทุกคนขึ้นไปเคลียร์ที่ออฟฟิศดีกว่าครับ
อืมดี
ดีครับคุณธนะ
จะได้กระจ่าง
อืม
โอ้ยนี่สรุปแล้วเปิ้ลเนี่ย ตัวพอสองเรื่องแล้วตัวเนี่ยมันบาลานนี่
อ๋อเออ คุณพ่อคะคือ แอปเปิลต้องขอโทษด้วยค่ะสิ่งที่ผ่านมาแอปเปิลไม่ตั้งใจที่จะตัวพ่อค่ะ
ไม่ได้ตั้งใจยังอีแห้งหัวโปกไอ้ตั้งสองเทื่อนั่น
คือ ครั้งแรกที่แอปเปิลขี่ตัวพ่อเพราะว่าแอปเปิลอยากให้พ่อสบายใจเรื่องการงานที่ดีของแอปเปิลค่ะ
โอ้ยลูกเอ้ย คันลูกสิเฮ็ดหยังงานหยังพอกับว่าหรอกสิเป็นเลขาเป็นสาวโรงงานหรือเป็นหยังคันบ่ลำบากได้กลับไปอยู่บ้านเฮาก็ได้ไปปลูกถั่วปลูกงาปลูกหยังกินก็ได้ตัวดีกว่าอยู่ในกรุงเทพมันบ่ล่ะ
แม่นเห็นมั้ยเป็นโรงงานเป็นหยังก็แล้วก็ฮักคือเก่าแล้วเป็นเลขาแล้วก็ฮัก
ส่วนสิเป็นหยังพอกับบ่ว่าดอก
เออถ้าสิให้ แอปเปิลกลับบ้านแอปเปิลก็กลับหรอกค่ะคุณพ่อเพราะว่าแอปเปิลต้องตามหาความฝันค่ะ
โอ้ยังมีฝันอยู่
ที่พี่ห่วงอยากมีผัวฝรั่งกันบ่
ขอบคุณ อย่าปากรู้
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่ผมไป ร่วมโกหกกับฮวกว่าฮวกเป็นเลขาผมนะครับ
โอ้ย ก็ต้องขอบคุณแหละเนาะ จังใดก็ที่มีเมตตายกย่องให้ฮวกเนี่ยเป็นเลขาในอย่างนั้นก็มีเมตตาก็ขอบคุณหลายๆคุณฐานะเนาะ
พี่บุญนำผมมาจะใช้คำว่าเมตตาเถอะใส่คำว่าเวทนาหรือบริษัทกับสังเวชซะ ผมถามจริงๆคุณเทวบุตร หัวคุณเนี่ยใส่รองเท้าเบอร์อะไร
ใส่หมวกผมกำลังเศร้าแล้วเนี่ย
ครับผมขอโทษที นี่ตาปลาใช่ไหม
ตาปลายังสิมาขึ้นตั้งหัวน่ะลูกทิน
กะ
กะเลยครับ
ครับ
ทำยังไงมันถึงจะหายกะครับ
กินโค้กก็หายครับ
เฮ้ย กินโค้กแล้วมันจะหายกะได้ไงครับ
โค้กแก้กะหายครับ ผมกำลังเศร้า
เออนี่ลูกเอ้ยพ่อสิเมื่อบ้านเนี่ย กันเจ้าอยู่นกรุงเทพนี่ระมัดระวังตัวให้ดีนะคุบมือคนกรุงเทพโอ้ยคนซัวมันหลายโพด เจ้าย่างไปหม่องใดมืดๆเนี่ยต้องดูแลตัวเองให้ดีได้
ค่ะพ่อ
พ่อจ๋าบ่ต้องห่วงหรอกจ้าเพราะว่าพี่ห่วงอะมีหน้าตาเป็นอาวุธ
พ่อปุ้น
จ๋า
สิบอกยังไงพี่น่ะ ถ้าว่าเก่งใจนาพี่ก็เก่งใจนาพ่อพี่แน่
โอ้ ยิงนาพ่อพี่ห่วงนะ ปลาล่ำมันนู่นใหญ่คักเลยพี่ห่วงคักก็พี่ห่วงอีก
โอ้ยสิว่าจังไหนก็ว่าไปเถอะว่าไหนพ่อก็บ่โกรธเจ้าดอกนะ
ค่ะพ่อ
นี่อย่างเดียวที่เป็นตัวพ่อเลยนะว่าน้ำพ่อตรงๆก็ได้
แต่หนีต่อไป แอปเปิลสิบอกตัวพ่อเลยไม่แต่เรื่องเดียว
เออดีดี
มอตวาฝากบอกคุณแม่ด้วยนะเพราะว่าแอปเปิลคิดหอคุณแม่บอกคุณแม่ว่าอย่าใส่เงินเปลืองหลายคิดหอเด้อ
นั่นละว่างๆก็ไปเบิ่งแม่เจ้าแน่เด้ออย่าสิตามฝันเจ้าหลาย
ค่ะพ่อ
เด้อ
ว่าแต่ว่ามือนี้ แอปเปิลกับมูทรงหม่องนี้เด้อพ่อเด้อเพราะว่าต้องเข้าไปเฮ็ดงานนี่ค่ะพ่อ
เออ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 
ค่ะ
ขอบใจเด้อลูกนะ
พ่อเดินทางปลอดภัยเด้อ
ค่ะพ่อใหญ่เลยพ่อใหญ่พ่อต้องเป็นห่วงพ่อดอก
ค่ะ
นะสบายดีนะลูกโชคดีโชคดี
พ่อ
บ่ต้องเป็นห่วงพ่อดอกนะพ่อสิไปแล้วนะเออเออก็คิดฮอดเจ้าอยู่ที่กันนั่นล่ะ
ค่ะพ่อ พ่อ
เอ ออทำใจดีๆ คนเท่าอยู่น้ำกันเดี๋ยวมันก็ต้องจากกันจังซี่แหละเนาะ เฮ้ย อีห่ามันเอิ้นหาอย่างนี้เนี่ยฮะ เอิ้นหาที่แตกอย่างกูสิไปเนี่ยฮะ
บอกพ่อว่าพ่อเดินทางปลอดภัยนะ
โอ้ย
อย่าลืมคิดฮอดลูกนะ
เออก็คิดฮอดมึงอยู่ โอ้ยมาเอิ้นเอิ้นเอิ้นอยู่นี่ล่ะ เออแล้วกูบ่ไปด้วยเนี่ย อย่ามาห้องไฮไลท์
พ่อเดินทางปลอดภัยค่ะ
จ้าโชคดี
พ่อได้เอิญ
ดิฉันเชอรี่ค่ะ มาพบกับเสี่ยหลีค่ะ
คุณเป็นอะไรฮะ
ภูมิแพ้อากาศค่ะ
เอาอะไรไปแทะเต็มทองซินสักหน่อยไหมครับ
นี่มันแมงสาบ
นี่ฝีมือใครเนี่ย
คุณเชอรี่ค่ะ ไม่โมเฮียน